มาพากันตั้งใจฟังธรรมเทศนาต่อไป วันนี้จะเทศ สิ่งหนึ่งซึ่ง สิ่งอันเดียว สิ่งทั้งปวงหมดมารวมอันเดียวซะก่อนจึงสำเร็จ ถ้าหากก็ไม่รวมในที่เดียวแล้วไม่สำเร็จ ในการที่ สำเร็จนั้น จะเป็นไปรูปใดก็แล้วแต่ แต่ก็ให้ต้องรวมซะก่อน ไม่ว่าโลกไม่ว่าธรรมเหมือนกันทั้งนั้น อันเดียวกัน เอาดูใกล้ๆตัวของเรานี่แหละ ธาตุสี่ที่น้ำไฟลม กระจายกระจายอยู่ไม่เป็นตนเป็นตัวหรอก เมื่อธาตุผสมมาเข้า พร้อมมวลบริบูรณ์เมื่อไหร่แล้ว จึงค่อยเป็นตนเป็นตัวขึ้นมายังเคยเติบโตเจริญขึ้นมาโดยลำดับ อันนี้เรื่องธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่หนีจากธาตุทั้งนั้น ถ้าหากกระจัดกระจายอยู่เป็นแต่น้ำ มันก็นั่นแหละสำเร็จแต่เพียงแค่น้ำนั่นแหละก็ไม่มีไฟไม่มีลม เป็นดินมันก็สำเร็จเพียงแค่ดินนั่นแหละ แต่เป็นไม่สำเร็จ เป็นรูปเป็นร่างเป็นตนเป็นตัวขึ้นมา สิ่งอันเดียว มันไม่ครบมวลบริบูรณ์ บ้านหนึ่งเมืองหนึ่ง ครอบครัวหนึ่งก็เหมือนกัน พ่อแม่ ลูกเต้าหลายๆคน มารวมกันเขา จึงค่อยเป็นบ้าน บ้านหลายๆบ้านรวมกันเขาจึงค่อยเป็น หมู่บ้านหนึ่งจะมีหัวหน้าคนหนึ่ง หลายหมู่บ้านรวมกันเขายังค่อยเป็นตำบลก็มีนายตำบลคนหนึ่ง หลายตำบลมารวมกันเขาก็เป็นอำเภอ เป็นจังหวัดเป็นอะไรต่างตามเรื่อง ก็เป็นขั้นเป็นตอนไปกันนะ ในทางธรรมะก็เช่นเดียวกัน กิเลสต่างๆมันไม่รวมกันเมื่อใด กระจัดกระจายกันอยู่ ไม่พร้อมมูลบริบูรณ์เมื่อไหร่ มันก็ไม่สำเร็จ มรรคผลนิพพานได้ที่ท่านเรียกว่ามัคคสมังคี คือจิต ที่ ค้นคว้า แสวงหา เรื่องมรรค ต่างๆนะเรียกว่าค้นคว้าปฏิบัติ หาเหตุหาผลเรื่องราวต่างๆ จึงรวมในที่เดียว รวมที่เดียวท่านจึงเรียกว่ามัคคสมังคี จึงค่อยประหัตประหาร กิเลสทั้งหลายได้ แต่ละมรรคละมรรคนั้น ก็รวมมาได้อย่างนั้นเหมือนกัน คนเรานั้น ยากที่จะรวมกิเลสได้ คือไป ตามเรื่องของกิเลส กิเลสเป็นไปต่างๆนานา โลภโมโทสันด้วยประการต่างๆกิเลสหลายเรื่องหลายอย่าง กระจัดกระจายกันอยู่ ไม่รู้จักมูลฐานของกิเลส ไม่รู้จักทิศตั้งของกิเลส มันก็ละไม่ได้ กิเลสมันมากมาย เรารู้ชื่อมันก็มีไม่รู้ชื่อก็มี เอาเลยเอาเถอะถึงจะรู้ชื่อไม่รู้ชื่อก็เอาละ ความเศร้าหมองเรียกว่ากิเลส มันทำจิตใจของเราให้ไม่ผ่องใส นั่นแหละเป็นกิเลส ชื่ออะไรก็ตามมัน เราไม่ได้ศึกษาเราเรียนมาก ขอให้รู้เรื่องจิตใจของเรา ที่มันเศร้าหมอง แล้วก็พอกัน ความเศร้าหมองไม่ใครอยากได้ได้แต่ความผ่องใส ในความเศร้าหมองชำระด้วยประการอย่างไร แต่แล้วแต่อุบายของตน อย่างความโกรธเกิดขึ้นมานี่แหละ เศร้าหมอง ไม่ผ่องใสจิตใจไปเบิกบาน เราต้องการอยากจะให้ เบิกบานทำอะไร คิดถึงเรื่องที่ เรายังไม่ทันโกรธ ทำไมมันยังเบิกบานทำไมมันผ่องใสยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ทำไมโกรธมันยังไม่ผ่องใส คิดเอานั่นแหละเป็นเกณฑ์ เรายังทำใจของเราอย่างที่มันไม่โกรธนั่นแหละไม่โกรธนั่นเอง กิเลสมันไม่ใช่อยู่ มันไม่ใช่อยู่เฉพาะคน อยู่ทั่วไปหมด ใครโกรธมันก็วิ่งเข้ามาหา ใครโลภมันก็วิ่งเข้ามาหาใครหลงก็วิ่งเข้ามาหา มันอยู่ทั่วไปหมดนั่นแหละ วิ่งเข้ามาหาตัวใจนั่นแหละ จึงว่ามันรวมที่ใจ ถ้าเห็นใจแล้วก็ไม่เห็นตัวกิเลส เราพิจารณา ชำระใจของเราให้ผ่องใสจริงใจ จริงใจบริสุทธิ์ ใจที่บริสุทธิ์แล้วนั้น ปกติธรรมดาเนี่ยไอ้ระลึกถึงเรื่องปกติธรรมดานะ ในเมื่อผ่องใส อยู่ปกติธรรมดา มันไม่โกรธได้ความสุขความสบาย ชอบใจได้ที่ไหน มันโกรธมันมืดมิดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หาทางออกไม่ได้ ยิ่งดีก็ยิ่ง ผูกมัดไปทุกที อาตมาพูดให้ฟัง เหมือนกับลิงเนี่ย ลิงติดตังอาตมาพูดให้ฟัง ลิงติดตังนั้น บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ คือตังนั่นเข้ายางไม้มาหุงมาเคี่ยวเขาใส่ เข้ายางไม้ บางยางไม้อะไรก็เอาเถอะ บักมาอะไรมากๆแล้วก็ เอาน้ำมันยางใส่ เอาไปตั้งไฟ เคี่ยวเขา มันก็เหนียว แต่ว่า ถ้าหาเคี่ยว ใส่น้ำมันยางน้อยมันก็แข็งเกินไปไม่ติด ใส่น้ำมันยางมากมันก็เหนียวมันก็เหลวเกินไป มันก็ย่อย ทำให้พอดีพอดี คำว่าลิงติดตังนั่น ลิงมันชอบไข่ ชอบไข่ไก่ อันนี้เขาก็ ไปเจาะเอาในไข่เอาไข่นะข้างในออกแล้วเขาก็เอายางนั้นไปยัดเข้าในไข่ ลิงที่มันเคย มากินข้าวกิน เครื่องไร่ของสวนเขามาเคยมาตรงไหน เขาก็เอาไข่เนี่ยไปวางไว้ตรงนั้น เจ้าลิงไม่เห็นเขาก็ชอบใจเรื่องไข่ จับบี้เลย แล้วติดมือสิจับไปบี้มันไข่มันก็ติดไอ้ยางก็ติดมือสิ พอไข่แตก มือขวาจับ ติดเหนียวเข้ามือซ้ายก็ มาช่วยกันคราวนี้ มาช่วยจะปัดออก มือซ้ายก็ติดเข้าอีก สองมือแล้วคราวนี้ ตีนขวาตีนซ้าย จะควักเอายางให้ออกจากมือ ก็ติดทั้งมือ ทั้งตีนนะครับนี่ ยังเหลือแต่ปาก ปากกับกายจะติดเข้าด้วยกันหมด นั่นแหละเรียกว่าลิ้นติดตัง ความโลภความโกรธความหลงและกิเลสทั้งหลาย จะให้มันหนำใจเราโกรธเขาเกลียดเขา โลภโมโทสันอะไรต่างๆ ให้มันหนำใจ ทำยังไงจะให้มันหนำใจ โกรธว่าด่า พอตัดพ้อเขาด้วยประการต่างๆยิ่งผูกมัดยิ่งแน่นหนาเขาทุกที ตัวของเรายิ่ง เศร้าหมองก็ทุกครั้งทุกทีทุกทีเขา เลยไม่มีทางออก มันนั่นเรียกว่าลิ้นติดตัง คนเรามันมีเวลา สบาย ในเมื่อมันไม่มีโกรธมีโลภมีหลงมันก็สบายอยู่ แล้วสิ่งที่มันสบายเพราะอะไร เพราะเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลง อันนั้นมันสบาย ถ้ามันโลภมันโกรธหลง ติดแน่นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่โกรธไม่โลภไม่โกรธไม่หลงจะไม่ดีหรือทางนั้น แต่มันอดไม่ได้ทีละ ความโลภความโกรธความหลงเอาเลยเอาแต่ความโกรธเถอะ <coughs> มันเกิดจากความไม่พอใจ เหตุของมันที่มันจะเกิดความโกรธมันเกิดจากไม่พอใจ เห็นจริงๆเลย ผิดหูผิดตาหมดผิดใจหมด อันนี้ก็พูดถึงใจเหมือนกัน ผิดหูผิดตาไม่ถูกหูถูกตา ก็ใจนั่นแหละ ไม่ถูกใจเองนั่นแหละ ถ้ามีใจแล้วหูตาไม่เป็นประโยชน์อะไรหรอก หูก็ไม่ได้ยินตาก็ไม่เห็น แต่ตัวใจตัวเดียวนั่นแหละไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจก็ มันก็ขุ่นนะคะนี่ ขุ่นแล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้ว มันขุ่นมันก็มัว มันก็เศร้าหมองหมด ความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ย่อมประหาร จิตใจของคนให้เป็นจุนวิจุนไปด้วยประการต่างๆ จึงให้หาหลักคือใจซะก่อน เป็นของสำคัญ คนที่ทั้งหมดในโลกนี้เกิดจากใจ สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ทั้งหมดเกิดจากใจ ที่เป็นตนเป็นตัว วิ่งเต้นอยู่ตามโลกอันนี้ หรือพลิกไหวเคลื่อนไปมาอยู่ในโลกอันนี้ล้วนแต่มีแต่ใจนั่นน่ะ ถ้ามีใจไม่ เคลื่อนไหวจริงตัวหรอก ใจตัวนั้นน่ะมันเป็นเหตุ ใครก็พูดทุกคนทุกคนนั่นน่ะ เรื่องใจแต่ห้ามไม่เห็นใจสักที ไม่ถูกใจไม่พอใจ น้อยใจเสียใจดีใจ อะไรพูดถึงใจนั่นน่ะ พุทธศาสนาของเราจึงว่า สอนถึงใจ ไม่ได้สอนที่อื่นหรอกสอนที่ใจนะ ทำบุญสุนทานในประการต่างๆก็ใจนั่นแหละ ใจเกิดศรัทธา เจต ยังไงใจเกิดศรัทธาเลื่อมใสจึงค่อยจาคะบริจาคทำบุญ นั่นเรียกว่าใจ ใจบุญใจกุศลไม่ค่อยทำทาน มีเจตนางดเว้นจากข้อนั้นยังเรียกว่ารักษาศีล ทำสมาธิภาวนาก็ รักษาสำรวมใจ ในเรื่องศาสนาพูดถึงใจ อย่างนี้ ปัญญาก็ตัวใจนั่นแหละ รวมความเรียกว่าศาสนา โดย สรุปรวมแล้วว่า ศีลสมาธิปัญญา พูดแต่เรื่องศีลสมาธิปัญญาไม่พูดถึงเรื่องใจ แต่หากพูด ศีลสมาธิปัญญามันจะมีอะไรก็พอใจ ก็ยังอธิบายมาแล้ว ถ้าหากว่าถึงใจเมื่อไรแล้วถึงศาสนาเมื่อนั้น พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ที่หัวใจของพระองค์ พระทัยของพระองค์นั่นเอง คนจะไปตกนรกหมกมุ่นก็เพราะใจนั่นเองเศร้าหมอง จะขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์ก็เพราะเหตุที่ใจนั่นเองผ่องใสสะอาด จึงว่าสิ่งทั้งปวงหมดในโลกนี้ ถ้าไม่ถึงไม่รวมใจแล้ว ไม่สำเร็จประโยชน์ ทำมาหากินทุกสิ่งทุกประการก็ลองคิดดูที จะเป็นข้าราชการเจ้านายได้เป็น พ่อค้าวานิช กสิกรรมที่ก่อนทำไปเถอะ ทำอะไรก็ทำไปเถอะ ได้มากๆหลายๆคันถ้าหามันไม่มารับประทานก็ไม่สำเร็จ ได้มากก็แสดงก็มารับประทาน ป้อนเข้าไปในปากนี่แหละ พอกลืนลงไปในลำคอแล้วหมดเรื่องสำเร็จเท่านั้น ปฏิบัติ ธรรมะคำสอนของพระเจ้าก็เหมือนกัน ปฏิบัติมากมายเท่าไหร่ พิจารณารอบคอบรอบด้าน มารวมที่ใจคือเป็นสมาธิภาวนา นั่นแหละเกิดปัญญาขึ้นตรงนั้นแหละ ตรงนั้นนะบนฐานนั่นนะ เป็นสมาธิภาวนาแล้วก็ แน่ๆของสมาธิภาวนานั่นแหละตัวทานนั่นแหละ ตัวอิ่มมันนะ มันจะอิ่มเองหรอก มันเกิดปัญญาอุบายมันเกิดเองมันหรอก เหมือนกันกับของภายนอกของภายในเดียวกัน โลกกับธรรมอันเดียวกัน เป็นแต่พิจารณาที่เรื่องโลก มันไม่รวม แต่มันรวมอยู่ในตัวเรื่องต่างๆให้รวมแต่ว่าเราไม่รวม อันนั้นเราเรียกว่าโลก มันธรรมนี่ พิจารณาเข้ามารวมมาที่เดียว รวมที่หัวใจแห่งเดียว มันจะเกิดอุบายปัญญาก็ตามหรือไม่เกิดก็ช่างเรียกว่าเป็นธรรม ถ้าหากว่าเกิดรู้แจ้งชัดเจนขึ้นมาในใจ นั่นเป็นธรรมแท้ทีเดียวนะ เอาละอธิบายแล้วนี่ แนวนั่งสมาธิ ทำภาวนา เบื้องต้น คนที่ยังไม่เคยทำ หรือเคยทำมาแล้ว อาจจะ ไม่แน่ใจก็ได้ ต้องทำสมาธิภาวนาด้วยคำบริกรรมแต่ก่อนเบื้องต้น คำบริกรรม เช่นอานาปานสติ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก นี่เป็นเครื่องล่อสำหรับให้จิตมาอยู่ จิตอยู่กับอันนั้นแหละ จิตนั้นมีตนมีตัว ให้มันอยู่อันเดียวซะก่อน ให้เชื่อมั่นว่า คำบริกรรมอันนี้เป็นของดี คำบริกรรมพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอย่างนั้น ค้นหาจิตไม่ได้ ไปหาที่ไหนก็ไม่เห็นตนเป็นตัว จึงใช้คำบริกรรม เอาอานาปานสติ คือลมหายใจเข้าออก แล้วของคำไอ้อานาปานสตินี่ก็เป็นของดีด้วย คือว่าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกมันก็ตาย มันอยู่ไม่ได้หรอก หายใจออกแล้วมันหายใจเข้ามันก็ตาย มันเห็นความตายในตัว มันเห็นใกล้ที่สุด พอนึกถึงความตายพอนึกถึงลมหายใจเข้าออก มันก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันกลัวตาย มันจะไปสงสัยไปทำไมมันก็ต้องอยู่กับที่ดิ นั่นเรียกว่าจิตเป็นสมาธิอยู่พักหนึ่งซะก่อนนะ คือไม่อยู่ในคำบริกรรม นะคะนี้ เมื่อมาอยู่ในที่นั้นแล้ว ผู้ที่จิตไม่อยู่นั่นน่ะผู้ที่ในคำบริกรรมมันน่ะ จิตอันหนึ่งคำบริกรรมอันหนึ่ง คำบริกรรมคือผู้นึกผู้คิดถึงลมหายใจเข้าออกคือความตาย อันนั้นเป็นคำบริกรรมที่มันอานาปานสติเป็นคำบริกรรม ผู้นึกคิดนั่นน่ะเป็นคำเป็นผู้ เป็นใจ เป็นจิต คิดนึกสงสัยสารพัดทุกอย่างปรุงแต่งทุกประการ ไม่หยุดไม่ยั้งคนเราอยู่คงที่ไม่ได้ มีจิตต้องคิดต้องนึก ผู้คิดผู้นึกนั่นน่ะตามรู้ตามเห็นตามเข้าใจตามเรื่องของมัน เอาสติไปคุมสติมาจากไหนอ่ะก็มาจากใจอย่างเดียวกันนั่นน่ะ คุมจิตกับใจเนี่ยจิตใจเดียวกันนั่นน่ะ แต่ว่าลักษณะมันต่างกัน สติคือผู้ระวัง คือผู้กำหนดรู้อยู่ รู้อยู่นั่นน่ะเรียกว่าสติควบคุมอยู่นะเรียกว่าสติ จิตนั่นคือผู้เราไปควบคุม จิตที่เราไปควบคุมจิตสติเป็นคนควบคุม พอพิจารณาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้เหรอ อันสิ่งที่มันส่งมันก็น้อยเข้าไปน้อยเข้าไป เมื่อจิตควบคุมเมื่อสติควบคุมจิตอยู่มันก็น้อยเข้าไป นี่ผลที่สุดเลย จะหายเงียบไปความคิดนะ จิตไม่มีแล้วคราวนี้ มีแต่สติ เลยกลายเป็นใจ จิตได้กลายเป็นใจ ใจคือผู้อยู่ คือผู้เฉยๆมีความรู้สึกเฉยๆอยู่ แต่ไม่คิดไม่นึก แต่ไม่สงสัย อันนั้นเรียกว่าใจ มันออกมาจากใจทั้งหมดสติกับใจจิตก็ออกมาจากใจ รักษาตัวนั้นไว้ ถ้ามันอยู่เฉยๆอย่างแต่ก่อนเป็นกลางๆอยู่ ความเป็นกลางของว่างของเปล่า ไม่คิดสงสัยไปมาหน้าหลัง อันนั้นในตัวใจ นั่นแหละเห็นแล้วเห็นใจแล้วค่ะนี่ เมื่อเห็นใจแล้วจะนั่งสมาธิอยู่ก็ดีให้มองเห็นใจอยู่ตลอดเวลา อันที่มองเห็นนั่นใครมันก็มองเห็นก็ใจนั่นแหละมองเห็นใจ ยืนเดินนั่งนอนเห็นอยู่ทั้งทุกอิริยาบถ ทำการทำงานอะไรต่างๆก็เห็นอยู่ อันนี้ใจเห็นใจแล้วค่ะนี่ ดูเรื่องอาการอย่างนี้ไปเรื่อยไป หัดอย่างนี้มันชำนิชำนาญ หัดอย่างนี้ในทุกอิริยาบถ เรื่องสิ่งต่างๆมันจะมากระทบลองดูค่ะนี่ อย่างความโกรธความหลงใครว่า ดูถูกดูหมิ่นนินทาสารพัดทุกอย่าง ถ้าเข้าถึงตัวนั้นแล้ว ไม่ถึงใจแล้วไม่ถึงใจหรอก จึงต่างเรานั้นไม่ถึงใจหรอก อันนี้มันถึงใจอยู่เพราะเหตุที่ว่า มันเป็นจิต มันไปรับเอาของมันนั้น เอาปรุงว่าแต่งมาคิดมันเล็กนั่นแหละไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยโลภโกรธหลง ถ้าเข้าถึงตัวใจแล้วไม่มีอะไร ท่านยังว่าจิตตังอภัสรัง จิตเป็นของผ่องใสอยู่ทุกเมื่อ อาคันตุเกหิกิเลสหิกิเลสเป็นของจรมาคือมันรับรู้ออกกิเลสนั่นเองแต่ผู้จิตนั้นมันวิ่งออกไปรับรู้ออก นั่นยังเป็นกิเลสจรมา ใจของคนเรามันเป็นของผ่องใสบริสุทธิ์อยู่แต่ไหนแต่ไรมา ผ่องใสที่จะไปทำไมทำสมาธิภาวนาไงหากก็มีปัญหาถามนะ <coughs> มันผ่องใสเฉยๆ ธรรมดาผ่องใส แต่หากมัน กิเลสมันมีจิตตัวนั้นมันยังมาไปเอากิเลสมาคลุมเครือไป มืดมามืดมิดไปหมด แต่ตัวใจแท้มันผ่องใส เหมือนกับเพชรที่อยู่ในดิน เพชรเนื้อดีแท้ๆนะมันต้องอยู่ในดิน อาศัยดินนั่นแหละอยู่ อันที่มันมัวหมองเศร้าหมองอันพ่อขี้ดินไม่อบ แต่ตัวเพชรน้ำเพชรแท้ๆมันไม่มีอะไรหรอกผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ เพราะเหตุนี้แหละ ทุกๆคนยังสามารถทำให้บริสุทธิ์ได้ ให้ถึงมรรคผลนิพพานได้ ถ้าหากจิตนั้นเศร้าหมองเสียแล้ว ไม่สามารถทำได้หรอก ให้ถึงมรรคผลนิพพานได้ จิตเศร้าหมองไปทำได้ยังไง อย่างดินเผาเงี้ยเนี่ยลองดูสิหรือเหล็กเนี่ยมันไม่สะอาดไม่ผ่องใส จะขุดมาล้างสักเท่าไหร่จะขุดมา ขัดมาเกลาสักเท่าไหร่มันก็ยังเศร้าหมองไม่ผ่องใสนั่นเอง เพราะของไม่ผ่องใส อย่างนั้นยังว่า เมื่อเข้าถึงใจแล้วนะมันใกล้แล้วนะ เข้าถึงความผ่องใสแล้วมันใกล้จะเห็นเงาของตนแล้วเห็นตัวของตนแล้ว กิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นมาเห็นตรงนั้นแหละ ชำระสาสาง ให้สะอาดบริสุทธิ์ได้กับตรงนั้นแหละ สะอาดบริสุทธิ์ได้เป็นบางครั้งบางคราวก็ยังดี ไม่สะอาดได้นานๆถ้าทำให้ชำนิชำนาญมันก็ เป็นประโยชน์แก่เรา ชำระชำนาญให้อยู่คงที่มันก็ดีวิเศษ มันก็พ้นจากมนุษย์ของเราได้ทันที เอาละอธิบายเท่านี้ เอาทำ จับลิงให้อยู่ ถ้าจับให้อยู่เขาจะเรียกว่า ยายลิงตาลิง พระลิงเณรลิง เขาว่าจะไปโกรธได้หรอ เขาไม่ว่า ตัวนี้หรอกเขาว่าตัวใจมันต่างหาก คนนี่อย่าไปโกรธเขา นั่นเอง คน ไม่พิจารณาถี่ถ้วนมาโกรธ เขาหาว่างัวว่าควาย ตาคนนั้นเป็นงัวตาคนนี้เป็นควายตาคนนั้นเป็นปูเป็นปลาพระคนนั้นเป็น ปลาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเป็นเจ็บเป็นเป็ดเป็นไก่ มันก็เลยโกรธเขา ความเป็นจริงมันเป็นจริงของเขา เอาเนื้อไก่นั่นนะมาเลี้ยงตัวนี่นะ เอาเนื้อเป็ดนั่นนะเอาเนื้อหมูนะ เอาเนื้อปลาเนื้อปูนั่นนะมาเลี้ยงวันนี้ เขาว่าก็ควรจะให้เขา <coughs> เลยไม่เข้าใจความเป็นจริงมันถือตนถือตัวอย่างนี้มันถือมานานนาน ท่านเห็นสภาพตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ถืออะไรกันหรอก มันก็หมดเรื่องไป อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเห็นว่าตัวเป็นลิง ก็พอใจยินดี เขาว่าถูก ปล่อยให้เขาเสีย แต่ตัวของเขาก็เป็นลิงเหมือนกัน ไม่รู้ตัว ยังว่าแต่คนอื่น ตกลงว่าลิงด้วยกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ทั้งโลกนี้เป็นลิงด้วยกันทั้งหมด นั่นก็หมดเรื่องกันไป เห็นนั้นยังว่าเราจะพ้นจากลิงแล้วจะจับตัวลิงให้ได้ อย่าให้เข้าไปติดตัง แต่พวกพันติดตังแล้วไม่พ้นจากลิงอยู่ตามนั้นแหละ ทำความเพียรก่อน